สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาเลือกปั๊มน้ำนะครับ ที่จะใช้สูบขึ้นถังเก็บน้ำนะครับ ว่าเราควรใช้ปั๊มประเภทไหน แล้วก็ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จากโจทย์นี้นะครับ วันนี้เราจะใช้แพนะครับ ลอยน้ำ แล้วก็สูบขึ้นแท้งน้ำซึ่งแท้งน้ำนี้ มีความสูงของฐานถึงจุดวางถังนะครับ6เมตร แล้วก็ถังขึ้นไปอีก2เมตรนะครับ แปลว่าเราต้องสูบน้ำขึ้นไปเนี่ย8เมตรนะครับ ตรงนี้6เมตร แล้วตรงนี้ขึ้นไปอีก2เป็น8เมตรนะครับ จากจุดที่วาง จากฐานลงแพเนี่ยตีไปประมาณ2เมตรนะครับ รวมๆน่าจะประมาณ10เมตรนะครับ10เมตรที่จะต้องสูบน้ำขึ้นไปนะครับ นี่คือโจทย์นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ปั๊มประเภทไหนนะครับ ที่จะเหมาะสมในการที่จะ สูบน้ำขึ้นไป10เมตร แล้วได้เร็วสุดเยอะสุดนะครับ เพราะว่าหลักการของการเลือกปั๊มน้ำที่จะสูบน้ำขึ้นแท้ง มันต้องเร็วนะครับ ต้องได้เยอะต้องสูบได้เร็วและเยอะนะครับเนี่ยแท้งผมเป็น 3,000 ลิตร2ใบนะครับแท้ง 3,000 ลิตร2ใบทำยังไงจะสูบได้เร็วและเร็วนะครับ ได้เร็วและเยอะ นะครับ แล้วข้อจำกัดของที่นี่ก็คือเป็นไฟเกษตรนะครับ เป็นไฟเกษตร ปั๊มมันน่าจะได้เต็มที่ก็แค่2แรง3แรงประมาณนี้นะครับ ดังนั้นโจทย์ก็มาจบอยู่ที่ว่าจะเป็นปั๊ม2แรงหรือ3แรงดี ตัวนี้เป็น3แรงนะครับ เดี๋ยววางเทียบกัน ตัวนั้นเป็น2แรง พี่มอส ฝากรบกวนหน่อย ยกปั๊มไปวางตรงได้ร่มให้หน่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยววางเทียบให้ คนดู นี่พี่มอสนะครับมาติดแพนะครับ แต่โจทย์ผมนะสรุปไปแล้วแหละว่าผมใช้เป็นมิตซูนะครับเอาไปวางไว้ตรงแถวนั้นร่มๆก่อนก็ได้ วางคู่ๆกันข้างบนก็ได้โอเค thank you นะครับ จะใช้มิตซู2แรงนะครับ แต่มัน เป็นแบบ3นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ล่มๆหน่อยเว้ย นี่นะครับ เพราะตอนแรกก็ถือมานะ เป็นปั๊มจีนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นขนาด3แรง แต่จะเทียบให้ดูว่า3แรงกับ2แรงโหต่างกันเยอะมากเลยนะ หมายถึง2แรงนะถ้าของมิตซูปั๊มเรานะครับ ก็ดีกว่านะครับแล้วนี่เชียร์นะนี่ ต้องได้ค่าโฆษณาหน่อยนะเนี่ย มิตซูปั๊ม ผมใช้แต่มิตซูเลยนะครับ เอ้ย ทางมือถือก่อน ตัวนี้นะครับที่เราใช้เนี่ย อ่านกล้องตรงๆก่อน WCL 1505S นะครับ WCL มันเป็นตัวรุ่นน้ำมากนะครับ รุ่นน้ำมาก ซึ่ง แรงดันต่ำสุดที่มันต้องเหลือไว้หรือมันทำ นะครับก็9เมตรนะครับจะได้น้ำประมาณ 1,000 ลิตร นี่นะครับ ถ้าส่งสูงประมาณ9เมตรน้ำประมาณ 1,000 ลิตรถ้า15เมตรน้ำประมาณ400ลิตร นะครับ ซึ่งโจทย์เราก็ส่งแค่ประมาณ8เมตรไม่เกิน10เมตรประมาณนี้นะครับมันอยู่แค่นี้แหละนะครับ ไม่เกินนี้แน่นอน เพราะว่า <laughs> เราไม่ได้ส่งไปขึ้น ทำสวนนะครับระบบเราไม่ได้ไปทำสวนแบบที่ต้องส่งขึ้นเนินเขาที่สูงเยอะๆดังนั้นผมก็เลย นะครับสิ่งที่คำนึงก็คืออยากได้น้ำเยอะๆเต็มถังเร็วๆก็เนี่ย ต้อง3นิ้วเลยนะครับได้น้ำเยอะ ถ้าประมาณ9เมตรก็ได้1,000 ลิตร 1,000 ลิตรก็ 60,000 ลิตรต่อชั่วโมง ใช่ไหมวะมอส 1,000 ลิตรต่อนาที ถ้าคูณ6ไปเป็นเท่าไหร่มอสไอ้นุ ช่างนุตอบได้ไหม
นาที
<laughs>
พันเห
6,000 ก็ 60,000 เดี๋ยวใช่ไหมถ้าชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็60ประมาณ 60,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะ ซึ่งถัง 6,000 ลิตรเราเนี่ยแปลว่าไม่ถึง10นาทีมันเต็มมันจริงไหมเดี๋ยวลองมาเทสกันดูนะครับ แต่จริงๆมันก็จะมีค่าความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นแน่นอนในระบบนะครับ อันนั้นเรายังไม่พูดถึงแล้วกันเราพูดแค่สเปคเต็มๆมัน นะครับ เราก็เลยเลือกเป็นขนาดนี่เลยนะใหญ่เลยนะ สังเกตใบพัดมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะเนี่ยครับ ถ้ารุ่น3นิ้วเน้นโกยน้ำนะครับ เน้นแบบเอาแค่ ขึ้นแท้ง ไม่ได้เน้นไปดันสูงมากนะครับก็จะใช้ เป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องคำนึงก็คือเราต้องรู้วัตถุประสงค์เรานะครับในการเลือกปั๊มน้ำว่าเราไปใช้งานอะไร ถ้าเอาแค่ย้ายน้ำจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งปั๊มหน้า3อย่างนี้เลยนะครับ หรือเอาแค่ขึ้นแท้งไม่สูงมาก3เมตร5เมตร6เมตรก็เอาแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะดันเป็น12เมตร20เมตรอย่างนี้อาจจะไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ถึงนะครับดันได้เต็มที่15เมตรนะครับ กับอีกปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งได้ 60,000 ลิตรนะอันนี้เป็นปั๊ม3แรงเลยนะตัวเนี้ย กับสเปคมันเนี่ยที่ผมไม่ได้ใช้นะผมถือมาอยู่นะ ให้ดูนะครับ 2.2K เนี่ย คือปั๊ม3แรงนะครับ แต่ได้น้ำมาแค่ นี่นะครับ22 ลิตรต่อชั่วโมง22 คิวต่อชั่วโมงนะครับหรือประมาณ 22,000 ลิตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเฮดมันได้25 เมตรนะครับ มันได้เยอะกว่าอันนี้ปั๊มจีนนะ ปั๊มจีน แต่ยังไงผมก็บอกว่าเอ๊ะ ก็เนี่ยตั้ง3แรงนะแต่ปั๊มตัวเนี้ย2แรงเนี่ยปั๊มตัวเนี้ย3แรง ปั๊มตัวเนี้ย2แรง2แรงกินไฟน้อยกว่าแต่ได้น้ำมากกว่าน้ำตั้งเกือบ 60,000 ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงอันเนี้ยได้น้ำแค่ 20,000 ลิตรต่อชั่วโมงกินไฟมากกว่าได้น้ำน้อยกว่ากินไฟน้อยกว่าได้น้ำมากกว่า เลือกอะไรอะประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เหตุผลที่มันได้น้ำน้อยเพราะว่าแรงดันมันสูงไงครับมัน25เมตรมันส่งสูง25เมตรแต่เราก็บอกว่างานเราเนี่ย มันส่งขึ้นหอเฉยๆนะครับซึ่งหอมันสูงแค่6เมตรนะครับ หอมันสูงแค่6เมตร รวมถังรวมของความต่ำของปั๊มก็ไม่เกิน10เมตรอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้น จากโจทย์นะเขาเอามาให้ผมเลือกว่าผมจะเลือกปั๊มตัวไหนผมก็เลยว่า งั้นเอางี้ดีกว่าพี่ เอาตัวที่มันกินไฟน้อยดีกว่า2แรงก็พอนะครับไม่ต้องเอาถึง3แรงหรอกเนาะ แล้วมันได้น้ำมากกว่าด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ดันเข้าแปลงนะครับเราก็เลย เอาตัวนี้นะครับ แล้วดูขนาดดิ นะครับความแข็งแรงความทนทานความ heavy ของมันนะครับ เนี่ยความ heavy มันคือความทนทานน่ะมอเตอร์มันใหญ่กว่านะฮะ มอเตอร์ใหญ่กว่าตัวนั้น3แรงมอเตอร์มันยังน้อยกว่านะ นี่นะครับ เดี๋ยวขอดูอ่านสเปคให้กระเทินนะเนาะ ตัวนี้ WCL 1505S เนี่ยมันก็คือเป็นรุ่นของตัวน้ำมากนะครับ L เนี่ยมันน้ำมากก็คือเป็นหน้า3ถ้า LL เนี่ยยิ่งมากนะครับ 1,500 วัตต์ก็คือ2แรงนะครับ S ก็คือ Single Phase นะครับ แต่ไม่มี F ก็คือไม่มีหน้าแปลนนะครับ
ต้องทนกับความเกลียดตาให้ได้
ตรงนี้ แรงดันตอนปิดวาล์ว17 เมตรก็คือ ถ้าสมมุติเราไม่เปิดวาล์วเลยนะครับมันดันได้ถึง 1.7 บาร์นะครับ 1.7 บาร์หรือ 17 เมตรความเร็วรอบ 2,900 รอบต่อนาทีนะครับ Single Phase Induction Motor 2 แรงนะครับ 1,500 กิโลวัตต์ นะครับเอ้ย 1.5 กิโลวัตต์นะครับ เฮิร์ตซ์ก็คือ 50 เฮิร์ตซ์โวลต์ 220 โวลต์ pole ก็คือ2ไอเนี่ยครับ2ขดลวด 2 มัดข้าวต้มเนี่ยด้านข้างนะครับ IP 55 Outdoor Type ก็ วางกลางแจ้งได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำ เพราะบางทีมันเป็นสนิมเร็วก็วางในร่มหน่อยก็เนี่ยทำหลังคาให้มันอย่างเงี้ย ผมทำหลังคาให้นะครับ คาร์ด TH card เนี่ยก็ ฉนวนนะครับฉนวนกันไฟไอฉนวนมอเตอร์มันอย่างเงี้ยนะครับ แอมก็คือกิน16แอมป์นะครับ ถึง15แอมป์แล้วแต่ว่า จะเอาน้ำมากน้ำน้อยความสูงเท่าไหร่เนี่ยมันจะแปรผันกันนะครับ ไอ continuous duty ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยแต่ผมรู้ว่าตัวนี้ก็คือ การทำงานแบบต่อเนื่องนะครับเหมือนกับว่ามันถึกทนนั่นแหละทำงานได้แบบต่อเนื่องไม่ต้องหยุดพัก ได้ยาวนานนะครับ Serial Number ก็ F21 Mitsubishi Electric Automation Thailand ก็ผลิตประเทศไทยของบริษัท Mitsubishi อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะจนนี้ พอดีหนักประมาณ 30 กว่าโลได้นะ ถ้าจากการยกนะ ประมาณการครับ นี่ครับการเลือกปั๊มของผม แล้วก็เลือกจากประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก หน้าแปลน 3 นิ้ว ส่วนวิธีการต่อนะครับ อุปกรณ์อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีการต่อขยายอีกนะครับ การต่อขยายเพื่อดูดน้ำให้มันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรียกตัวช่วยก่อน ช่างนุ นี่ทำหอส่งนะครับนุ นุ นุ โอ้เรียกไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวเรียกตัวช่วยมาก่อนนะครับ นี่คือหอส่งน้ำนะครับหอเก็บน้ำสูง 6 เมตร หนูมาเอาไอ้ตัวข้อรถขยายมานี่หน่อยแล้ว นี่นะครับ หน้าที่ของ แท้งเก็บน้ำตัวนี้ของเราก็จะส่งน้ำไปใช้ในสวนนะครับพื้นที่ 40 ไร่นะครับ แล้วก็ ลดน้ำหยดแล้วมินิสปริงเกอร์บางส่วน เอาขอข้อรถกับไออุปกรณ์ที่จะมาต่อหน้าแปลนให้หน่อยครับ มาโชว์ให้เขาดูหน่อย นะครับโทรศัพท์เข้า นี่นะครับ4 นิ้วนะครับท่อมันเป็น3เนาะนู้เนาะ แต่ช่างนู้บอกว่าต้องขยายเป็น4นะครับโอเคขยายแล้วนะ แล้วก็ต้องมีเฉียงลงนะครับอย่างนี้ งอ45องศาหนึ่ง โอ้แต่ละอันหนักไหม หนักมากนะครับช่างนู้บอก อันนี้เป็น ข้อรถเบี้ยวนะครับตัวนี้ข้อรถเบี้ยวเหล็กนะครับ3 นิ้วออกเป็น4 นิ้วมี Y strainer 4 นิ้วแล้วก็ต่อตรง4 นิ้วเพื่อที่จะต่อมาเข้าตัวงอ45องศาแล้วก็จะไปลงที่น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งปั๊มตรงนี้นะครับเราก็จะต่อออกมาเนี่ยให้สั้นที่สุดนะครับแต่ก็ มากกว่า6 เท่าของ dimension ท่อหรือประมาณถ้าตัวนี้ท่อมันประมาณ10 เซนนะครับก็คือประมาณ100 มิลเนี่ยเราก็ต่อมาสัก60 เซนประมาณนี้ครับให้มากกว่า60 เซน นะครับเพื่อให้น้ำมันเรียงตัวก่อนเข้าไปตรงนี้ แต่สั้นสุดก็คือประมาณเมตรหนึ่งนะกำลังดีนะครับระยะแนวราบส่วนแนวดิ่งลงไปตรงนี้นะครับ ก็ต้องให้ท่อเนี้ยมันลงไปในน้ำมากกว่า 40 เซนเพราะเขาบอกว่า 4 เท่าของ dimension ท่อนะครับมากกว่า 40 เซน ก็ผมก็อาจจะลงสัก 50 เซนนะครับ ลงลึกๆหน่อยถ้าลงตื้นมากเกินไปนะครับมันก็อาจจะดูดอากาศบนผิวน้ำเข้าไปได้นะครับ ขันเลยนุ เดี๋ยวเราจะลองทำดู
ลองคร่าวๆก่อน
ลองทำท่าขันดูดิขันเข้าไหม ไม่เข้าข้าวแล้วเอาจริงนะ
ที่เป็น
ใหญ่นะ
แต่ทางขึ้น
เดี๋ยว เอาทำท่าคร่าวๆก่อนได้จะได้รู้ระยะนะครับ แล้วตรงนี้งอก็มาประมาณเนี้ยซึ่งมันจะมาตกขอบพอดีนะครับผมออกแบบมาให้แพตัวเนี้ยมันลงน้ำแล้วก็จะทำเหล็กค้ำตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทำเหล็กค้ำตรงนี้ขึ้นมาก็จบสวยๆนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายตอนเสร็จให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ โอเคประมาณนี้ตั้งไว้ก่อน มอสนู้เดี๋ยวมาหาตัวค้ำนะมาวัดความสูงไว้รอ โอ้จะตกน้ำไหมเนี่ยนี่อยู่ขอบน้ำแล้ว นะครับ ทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย ต้องเอาขาค้ำไอ้นู่ลองเอาตัวนี้มาทำท่าค้ำออกมาดิ ไอ้หัวกะโหลกอ่ะมันต้อง ลงจากผิวน้ำนะครับ มากกว่า40เซนตามขนาดของท่อมันมากกว่า40เซนนะดังนั้นเราต้องวัดลงไปจาก ใต้ทุ่นโอ้ผมมีที่ยืนเว้ยเดี๋ยวกูแป๊บนึง เนี่ยสมมติใต้ท้องทุ่นนะมันอยู่ตรงนี้ นะ เราก็ต้องวัดให้มันลงจากท้องทุ่นไปอีกประมาณ40เซนให้มันจมน้ำอ่ะ ตรงนี้มอสดูไว้นะเราก็ทำขาค้ำเพราะมันหนักนะไม่งั้นมันจะไปงัดปั๊มนะครับตรงนี้เอาวัดเรื่อยๆท่อมา60เซนนะท่อเส้นนี้เลื่อยมา60เซนนะแล้วก็ตัดเลย ตรงนั้นลงไอ้ตรงนั้นจับตรงนั้นขึ้นมา สมมุติถ้าเราจะเอาลงอีก40เซนเนี่ย เอาตลับเมตรมาดิจะได้ตัดท่อมา2ท่อน2ท่อน นะครับ แล้วก็ทำเลย
นี่แต่ละเม็ดอยู่หนึ่งครับมัน
โอเค ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับการ เลือกปั๊มน้ำแล้วก็การติดตั้งปั๊มคลิปนี้ต้องการจะบอกแค่ว่า ถ้าคุณจะเอาน้ำขึ้นหอสูงนะครับไม่จำเป็นต้องไปเลือกปั๊มที่มันมีแรงดันสูงมากก็ได้แต่ต้องดูว่าหอคุณสูงไหมถ้าหอคุณสูง20เมตรเป็นถังแชมเปญเป็นถังอะไรเงี้ยคุณก็ต้องใช้ตัว M นะครับที่เป็นซีรีส์ M น่ะคือที่มันมีแรงดันปานกลางนะครับ20เมตร หรือจะเอาเป็น Hex อะไรเงี้ยแต่ถ้าถังคุณแค่4เมตร3เมตร6เมตรเหมือนผมเนี่ย อาจจะใช้รุ่น L ก็ได้นะครับเพราะน้ำมันจะได้เยอะแล้วก็เต็มถังไวเพราะว่าพอเอามาเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่เป็น3แรงแต่เป็นยี่ห้ออื่นนะ ไม่ใช่ของมิตซูด้วยกันแต่ถ้าเป็นของมิตซูด้วยกัน2แรงตัว M นะครับมันจะได้น้ำประมาณ500ลิตรต่อนาทีนะครับ ส่งสูงประมาณ11เมตรนะครับขั้นต่ำของตัว M นะถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนั้นนะครับก็ได้500ลิตร แต่ผมเลยเล่นตัว3นิ้วไปเลยประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่ ผู้ชมนะครับที่มีของอะไรแล้วถ้ามีอะไรแล้วก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่มี เดี๋ยวค่อยเลือกประมาณผมคลิปนี้ก็เลือกปั๊มประมาณนี้นะครับปั๊ม ที่จะมาสูบขึ้นหอส่ง สวัสดีครับ